สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับเพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนเมษายน 2562 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก ในช่วงของเดือนเมษายนนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เราจะใช้ไพ่พยากรณ์โหราศาสตร์ไทยกับการเดินดวงดาวนะครับแล้วก็ไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user บูพยาเขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ตอนนี้ได้โคจรอยู่ที่ราศีมีนและจะเลื่อนเข้าไปสู่ราศีเมษเป็นมหาอุดนะครับอยู่ในเรือนสุภะ ก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนราศีมีนเป็นมรณะก่อนนะครับแล้วก็จะทับ ในราศีเมษเป็นสุภะนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะมรณะคือการเปลี่ยนแปลงและสุภะก็หมายถึงความมั่นคงหรือแปลว่าตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในช่วงของกลางเดือนเมษายนไปแล้วนะครับส่วนตอนแรกนะครับก็อาจจะต้นเดือนแรก ครึ่งเดือนแรกนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตนุมรณะคือการเปลี่ยนแปลงและก็เจ็บไข้ได้ป่วยแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งผลที่ดีเพราะเป็นอุจจาภิมุขนะครับ ส่วนอิทธิพลของดาว ศุกร์และดาวพุธนะครับโคจรไปอยู่ที่ราศี ปัตตนิตรงกันข้าม กับลัคนาก็คือเข้าไปในเรือนคู่นั่นเองได้พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำนะครับสามารถจะมีเรื่องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือว่ามีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกันมีในเรื่องของ สิ่งที่มันจะดีต่อใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าพุธกับศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนคู่ครองเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความดีนะครับในเรื่องของความรักเพราะดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำคือเรื่องของความรักเป็นหลักเลยทำให้ความรักของคุณนั้นดีนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีได้โคจรไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะนะครับแล้วก็ทับกับดาวเสาร์เป็นดาวสองขั้วนะครับพฤหัสกับเสาร์คือดาวสองขั้วอาจจะมีการขัดแย้งกันก่อนนะครับในเรื่องของบริวารคนรอบข้างหรืออาจจะมี ในเกณฑ์ของการที่จะได้บุตรได้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์และเล็งกับดาวราหูคือราภะ ก็เป็นปัตตนิลาภะก็ถือว่ามีโชคลาภในเรื่องของเสน่ห์คนเข้าหาเยอะนะครับหรืออาจจะมีลักษณะของการที่ได้ในเรื่องของโชคลาภนะครับหรือในเรื่องของการที่ว่าได้ลาภลอยก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้ลาภลอยมากเลยนะครับอิทธิพลดาวการเงินของตัวคุณอย่างที่บอกก็โคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาได้คู่ธาตุน้ำได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนกับเพศตรงข้ามในเรื่องของการเงินและการเงินนะครับการลงทุนต่างๆคุณก็มีโอกาสที่จะมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้น เราจะมาดูไพ่พยากรณ์นะครับในช่วงของเดือนเมษายนไพ่ Main Energy หลักของตัวคุณได้ Eight of Swords เกิดขึ้น Eight of Swords หมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันการสู้การอดทนการดิ้นรนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ได้โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะ ก็มรณะเนี่ยไม่ได้แปลว่าตายนะครับแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าการเดินทางไกลก็ได้เหมือนกัน อิทธิพลของ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนมรณะคือการบุกบ่าฝ่าฟันเพราะเป็นอุจจาภิมุขก็หมายความว่ากำลังจะต่อต้านหรือว่า ฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อก้าวข้ามสู่ไป เรือนอาทิตย์นะครับอาทิตย์ก็จะเข้าสู่ราศีเมษเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะก็คือความสำเร็จบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าและมีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งดาบเนี่ยถ้าอดทนอดกลั้นกับความ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีชัยชนะที่ดีเกิดขึ้น ประมาณนี้แต่กว่าการงานจะเป็นมหาอุดได้เนี่ยก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันมีการต่อสู้การดิ้นรนนะครับหรือว่าต้องดูแลในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับด้วยเพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนปุตตะนะครับแล้วก็เป็น King of Swords เกิดขึ้นคือกฎระเบียบข้อบังคับสิ่งต่างๆก็หมายความว่าอาจจะต้องแบบว่าค่อนข้าง ระเบียบนะครับหรือในกฎข้อกฎเกณฑ์ต่างๆด้วยอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้น้อยคุณก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ควรจะดูแลลูกน้องนิดนึงเพราะว่า ปกติแล้วราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นพินทุบาทเรื่องของดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะโยกเขาเรียกว่าตรีโกณกับลัคนาทำให้เป็นพินทุบาทแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเข้าไป เป็นเกษตรทับนะครับก็จะทำให้เกิดในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าพิทักษ์กฎนั่นแหละหรือว่าคือต้องเข้มงวดกับบริวารคนรอบข้างนิดนึงเพราะบางทีอาจจะทำให้การงานของคุณนั้นเสียได้เหมือนกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเพราะว่ามรณะแล้วก็ปุตตะเป็นเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกต้านรับไว้หมด เกิดเดชเกิดขึ้น คือดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนมรณะคืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าสิ่งที่อาจจะเกิดมา ตามนะครับเช่น อาจจะมีผิดพลาดนะครับในเรื่องของการทำอะไรแล้วเหมือนกับว่าสัญญาต่างๆก็อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเช่นอาจจะมีเพื่อนนะครับที่ต้อง พลัดพรากจากสังคมเดิมๆหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นมีการงานเกิดขึ้นใหม่เพราะว่ามีหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นคือเรื่องของการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการได้ไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรทำนองนี้การลงทุนก็มีโอกาสที่ใครจะลงทุนสิ่งใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะเริ่มลงทุนได้ภายใน3เดือนนี้คือมีนาเมษาพฤษภาเพราะดาวพฤหัสบดีจะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะแล้วดาวเสาร์กับดาวราหูเล็งกันอยู่ในเรือนลาภะ ก็ถือว่าดีนะครับสามารถลงทุนได้แต่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบแล้วก็รัดกุมด้วยนะครับเพราะว่าบอกแล้วเนาะเพราะบางทีอาจจะเกิดความเสียหายเพราะมีเดทเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันประมาณนี้เนาะคือการลงทุนหรือการหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะว่าคุณอาจจะจบจากงานที่เดิมเพราะว่าคุณเกิดภาวะของความกดดันจากในเรื่องของการงานเพราะดาวประจำตัวไปตกเรือนมรณะนะครับมีความกดดันและอยากเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปเพราะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับบริวารหรืออาจจะเหนื่อยใจกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตก็เป็นได้คุณถึงอยากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะดาวประจำตัวตกมรณะด้วยเหมือนกันและในช่วงของประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะเนี่ยทีเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีผลที่ดีหรือการงานใครที่หางานก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่หรือการลงทุนก็จะมีการทิศทางไปทิศทางที่ดีจาก3เดือนที่บอกไปเพราะดาวพฤหัสบดีจะมาเป็นเกษตรนะครับ3เดือนก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถต่อยอดนะครับแล้วก็เรียนรู้การ ได้รายได้นะครับรายได้เสริมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรทำนองเนี้ย ก็ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับอะไรถ้าอึดอัดไปก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันอิทธิพลของ หนึ่งดาบเนี่ยยังบอกว่าอะไรที่มัน ต้องบุกบ่าฝ่าฟันก็บุกบ่าฝ่าฟันไปทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมีผล ไม่ต้องรีบนะครับชาวราศี สิงห์เพราะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจง่ายๆนะเพราะพฤหัสกับเสาร์ไปอยู่ในเรือนอารมณ์มันเป็นคู่ขัดแย้งกันกว่าจะได้ดีเนี่ยก็ต้องผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีและอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับด้วยเหมือนกัน อิทธิพลของดาวการเงินของตัวคุณนะครับก็คือดาวพุธได้โคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิเป็น กลุ่มกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับมีการเงินที่ไหลสะพัดเข้ามาคือในเรื่องของการลงทุนการเก็งการต่างๆนะครับในออฟเพนทาเคิลก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนโฟกัสไปในจุดจุดเดียวนะครับแล้วก็สามารถลงทุนแต่ก็พยายามไตร่ตรองก่อนเพราะดาวพฤหัสบดีมาอยู่เป็นราชเกณฑ์อยู่ในเรือนปุตตะนะครับก็คือการใช้ปัญญาก่อนตึกตรองก่อนทุกสิ่งทุกอย่างคิดก่อนผลได้ผลเสียต่างๆเพราะคุณมีโอกาสที่จะลงทุนใหม่ได้เพราะว่า หนึ่งไม้เกิดขึ้นแล้วนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงที่อยากจะลงทุนเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะอยากเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้ก็พยายามโฟกัสไปให้ถูกจุดนะครับแล้วก็จะมีการได้รับการช่วยเหลือจากมารดาหรือเพศหญิงเกิดขึ้นเป็นใบสรุปก็หมายความว่าคุณจะได้เรื่องของการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้นหรืออาจจะมีมารดาก็ได้คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินเกิดขึ้นอะไรทำนองนี้หรือจะออกทุนให้คุณไปเปิดร้านใหม่ทำธุรกิจการงานต่างๆหรือการเงินที่สะดุดก็จะมี ภรรยาก็ได้ใครที่เป็นสามีก็ได้ภรรยาที่หาให้เงิน support กับตัวคุณได้นะครับเป็นเรื่องของการลงทุนหรือการเงินที่มั่นคงก็ได้นะครับแปลได้แบบนี้เหมือนกันส่วนจะค่อยๆพัฒนาเป็น9เหรียญเลยนะครับ9เหรียญก็คือการเงินที่ค่อนข้างอู้ฟู่เลยแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า จะมีการที่ใช้เงินเปลืองหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะดาว การเงินจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะแป๊บหนึ่งนะครับเสิร์ชขึ้นไปที่ราศี เมษเป็นเรือนสุภะอีกก็คือการเงินนั้นจะมีการสะดุดไปช่วงพักเวลาหนึ่งแล้วก็จะดีเหมือนเดิมนะครับเฟื่องฟูเหมือนเดิมอะไรทำนองเนี้ยก็จะถือว่าการเงินนั้นค่อนข้างดีหรูหรานะครับในท่ามกลางสังคมอะไรทำนองนี้เหมือนกันแต่ก็ค่อยๆแบบประคับประคองการเงินไปด้วยนะครับเพราะการเงินมาเร็วก็ มีรายจ่ายเข้ามาแบบตามๆกันมาเลยแต่ยังถือว่าโอเคอยู่เพราะว่า ดาวการเงินนั้นโคจรเสริฐหมายถึงว่าหาเงินได้รวดเร็วเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ อิทธิพลของดาวความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับดาวความรักได้โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะก็คือมีเสน่ห์มีโชคลาภมีเรื่องของ เพศดึงดูดเพศตรงข้ามมานะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ที่มาจากเรือนอริและเล็งกับดาวพฤหัสบดีที่เรือนปุตตะและเรือนมรณะแปลคร่าวๆนะครับแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองอะไรทำนองเนี้ยคุณอาจจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับจริงๆมันก็ดีแล้วนะแต่ว่า มันไปเสียอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรแล้วเล็งดาวราหูดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ในเรือนปุตตะและเรือนมรณะก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่นิดหนึ่ง นะครับแต่ก็ไม่เยอะหรอกบางทีอาจจะเป็นความอึดอัดใจระหว่างตัวคุณเองเท่านั้นแหละเพราะอาจจะมีการเดินทางไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะครับก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ครองคนรักมากมายอะไรแบบนี้คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้หรือถ้าเกิดใครที่มี เป็นโสดนะครับคุณออกสังคมนิดนึงคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ คนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์หรือมาชอบมารักกับตัวคุณเพราะมี Three of Cups สามถ้วยปรากฏหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมและจะได้เจอความรักเช่นคุณอาจจะ ออกสังคมในการไปพบปะเพื่อนฝูงนะครับหรือไปของงานอีเวนต์นะครับงานแต่งงานอะไรต่างๆคุณก็มีโอกาสจะเจอหรือเป็นเพื่อนที่แนะนำมาให้ก็ได้เช่นกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับคุณก็จะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และคุณยังมีโอกาสได้ออกงานสังคมมากนะครับแต่งตัวที่หรูหราใครที่โสดก็จะได้ แต่งงานไม่ใช่ครับใครที่โสดก็จะได้ในลักษณะของการเที่ยวนะครับหรือการไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยมากขึ้นมีสังคมมากขึ้นอะไรทำนองเนี้ยมันก็ถือว่าดีนะครับมีความสุขทางใจมากขึ้นแต่ก็อาจจะมีระมัดระวังเรื่องการ ขัดแย้งกับในเรื่องของ เพื่อนพ้องนิดนึงนะครับเพราะบางทีอาจจะสนุกจนเกินตัวนะครับทำให้มีปัญหากันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนที่เป็นอายุน้อยกว่าทำนองเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็พูดไปเกือบหมดแล้วเนาะก็ถือว่าราศีสิงห์ก็เป็นฟ้าใหม่ ของชาวราศีสิงห์แล้วนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังไงเราก็จะมา guideline ให้แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าความรักความสัมพันธ์ก็จะมีความมั่นคงความเข้มแข็งได้มากขึ้นนะครับเพราะมี Queen of Pentacles Queen of Pentacles หมายความว่าคุณจะได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือการเงินนะครับหรือว่าอาจจะเป็นความรักที่มีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมา guideline ความรักความสัมพันธ์ให้แบบเต็มๆคลิปอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ ปลายเดือนนะครับเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ